เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมไอ้ต้าวฟามร๊ากกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแจกครับผม stand ของเหล่า Skibidi Toilet ครับผมเออถามว่ามีได้ไงพี่มันมีด้วยเหรอ stand ของ Skibidi Toilet เนี่ยนะนะครับก็ถ้าเกิดว่าน้องๆหนูๆเนี่ยใครเคยดูโจโจมานะครับผมที่เขามี stand Star Platinum ตินัมอะไรเนี่ยนะเออหรือว่าไอ The World นะครับซาวารูโดหยุดเวลาเนี่ยนะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่ามีวิญเอ่อมีวิญญาณมี stand ออกมาจากด้านหลังของเรา มีเป็นบอดี้การ์ดของเราก็เป็นได้คุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแจก stand เหล่า Skibidi นะครับผมซึ่งมีคนเขาทำมานะผมนะเดี๋ยวมีตัวอะไรกันบ้างเราไปรับชมกันเลยไป มาที่โค้ดแรกกันก่อนเลยแล้วกันครับผมเป็น stand ของเจ้า Titan Cameraman ร่างล่าสุดนะครับทุกคนก็จะดูแบบ realistic นิดนึง realistic หมายถึงอะไรก็คือแบบเสมือนจริงนิดนึงนะครับก็คือ <laughs> มาเป็นตัวละครแบบนี้เลยทุกคน <laughs> จะไม่ใช่ทรงแบบเหลี่ยมๆสักเท่าไหร่แล้วก็คือนี่ไงเป็น stand เห็นไหมเออเราสามารถเอา stand นี้นะครับไปข่มขู่ศัตรูใน roleplay ได้ครับผมนะ ไปป่วนเมือง Brookhaven ได้นะครับทุกคนผมว่านะเพื่อความสนุกเราไปในเซิร์ฟปกติกันดีกว่าครับผมไปเลยกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราเข้ากันมาอยู่ในเซิร์ฟธรรมดาแล้วครับผมตอนนี้เราเจอคนมากมายนะครับนี่เขาจะแปลกใจหรือเปล่าเรามี stand ด้วย <laughs> นี่คือ stand Titan Cameraman เป็นไงเออถือค้อนมาด้วย <laughs> เหมือนว่างบน้อยนะครับทุกคนค้อนดูจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่ ล่างด้วยนะ <laughs> เอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโดเรมอน <laughs> ผู้ชม เจอโดเรมอนยืนเต้นโอเคต่อยต่อยต่อยโดเรมอนหน่อยเออนี่ไงโดเรมอนเหรอมา เจอกับ stand Star Platinum เอ้ยไม่ใช่ดิ Star Cameraman หน่อย โอ้โดเรมอนเขาเต้นเขา dance ใหญ่เลยว่ะทุกคน <laughs> เกินไปเปล่าโอเคครับทุกคนครับมาที่ตัวที่สองกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือ Speaker Man นะผม Titan Speaker Man นะผมรหัสหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์สี่เก้าสองเจ็ดเก้าเก้าหกครับอ่านี่เลยครับทุกคนเป็นไง นี่คือ stand ของ Titan Speaker Man นะครับทุกคน <laughs> เป็นไงเท่ไหมเท่มากดูดิ นี่ ฉันคือ Titan Speaker Man เป็นไงโฮล่าเร็วโฮล่าโฮล่าเร็วเร็วเฮ้ยเราต้องใช้ท่า boxing ทุกคนครับคนนี้กำลังกระโดดจำๆอยู่เลยนะครับ โฮล่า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  โฮล่า โฮล่าเร็ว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 โฮล่า ดูปั่นดีนะทุกคน ใครอยากแต่งตามก็สามารถใส่โค้ดตามได้เลยนะครับผมทุกคนโอเคตอนนี้เราแฝงตัวเข้ามาในบ้านคนแล้วนะทุกคน แฝงตัวเข้ามาแล้วเอ้ยมาโฮล่าใส่เขาดูดิโฮล่าโฮล่าเขาแปลกใจไหมทุกคนเขาน่าจะแปลกใจอ้าโดนคิกโอ้ no เฮ้ยเขาไม่ชอบคนมี Stand เหรอ Stand ตัวต่อมานะครับผมเป็น Stand ของ TV Man นะผมเป็นร่างแบบตัวเล็กนะครับผมอ่าเจ้า TV Man ที่ออกมาในตอนแรกเลยนะครับก็รหัสครับผมหนึ่ง สาม แปด สี่ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า แปดครับผมอ่านี่ครับเป็น Stand ของ TV Man นะครับอ่าเป็นไงเท่มากเลย นี่ เห็นไหมมายืนใกล้ๆเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคงจะแบบ ตกใจอ่ะเออว่าเรามี Stand ได้ไงนี่มันไม่ใช่โจโจซะหน่อยเออสตาร์พงแพลตินัมอะไรไม่ใช่นะเหมือนตรงนี้เขากำลังคุยกันอยู่นะครับผมแก๊งกวนสาวๆเฮ้ย คุณแบบแต่งตัวน่ารักมากพวกนี้อุ้ยคุณผู้ชมเขาแต่งยังไงเนี่ยโหสุดยอด น่ารักจัดอะ ดูของผมนี่เป็นตัวเหลี่ยมๆอยู่เลยโอ้โห แล้วขอเข้าแก๊งนางฟ้าด้วยได้ปะ <laughs> ขอเข้าแก๊งนางฟ้าด้วยได้ปะ อะเรามีแบบ Stand TV Man ด้วยขอเข้าแก๊งด้วยได้ปะเธอแต่งตัวน่ารักมากพวกนี้เฮ้ยมีคนจะแต่งตามผมว่ะ <laughs> คุณผู้ชมดูดิเขาเปลี่ยนตัวเป็นโอ้โหแต่งเหมือนผมเลย เสื้อเดียวผมเดียวกันเลยหรือเปล่านะ <laughs> เธอเธอคือน้องสาวฝาแฝดที่หายไปของฉันนี่ ไม่โอ้คนนี้เป็นยาจกไม่นะ ยาจกสาวพราวเสน่ห์ โอ้ no ให้ทุกคนดูดิเป็น Stand ของ TV Man เท่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีใครวางเลเซอร์อะไรเนี่ยโอเคครับทุกคนครับเราเข้ามาปั่นที่บ้านนี้กันบ้างครับผมนะรู้สึกว่าบ้านนี้กำลังทำฟาร์มอยู่นะ สวัสดีจ้าเธอ แต่งตัวแบบเลิศหรูอลังการมากผู้หญิงในเออ ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมาแสดงสดกันนะครับเออเป็นไง <laughs> มาเต้นที่คลับกันหน่อยครับเป็นไงเออเอา Stand มาเต้นเป็นไง นี่คลับเปิดพอดีครับทุกคนเป็นไงวู้ฮู้ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยน Stand กันบ้างต่อไปครับทุกคนเป็น Stand ของ ที วี Woman นะครับผมอ่ารหัสครับผม หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ครับอ่าเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้นะครับโอ้โห Stand ของ ที วี Woman มานะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ออกมาในตอนแบบใกล้ๆล่าสุดแล้วนะครับนี่เป็นไงเท่มาก ที วี Woman นะครับผมสามารถจัดการเจ้า อ่าส้วมเลื่อยได้ด้วยนะเอ้ยตรงนี้เขาวางอะไรกันอยู่เนี่ยทุกคน <laughs> เขาจะตั้งค่ายมวยกันเหรอ <laughs> แก๊งสาวๆพวกเนี้ยเฮ้ยเราขอเข้าแก๊งนางฟ้าด้วยได้ปะ ทุกคนเข้ามากันเป็นแก๊งเลยว่ะดูดิ แต่งตัวแบบน่ารักทุกคนเลยอ่ะขอเข้าร่วมแก๊งได้ไหมอ่ะเรามี ที วี Woman ด้วยนะเออเรามาสองคนเรามาคนเดียวแต่เรามาสองคนงงปะ เนี่ยเรามี Stand เห็นไหม <laughs> เป็น Stand ของ ที วี Woman เป็นไงเท่มากเธอ เขาบอกว่าเขาจะร้องเพลงเหรอ ทุกคนตรงนี้เขาแบบ กวนสาวเฮ้ยมีรถขายไอติมด้วยเธอเธอที่เป็นน้องสาวที่ พลัดพรากจากกันของเรานี่หว่าขอไอศครีมหน่อยจ้า นี่ไอศครีมชาเขียวโอ้โหอร่อยเธอกินไหม ที วี Woman อืมถ้ากินบอกฉันนะฉันหยิบให้ไม่รู้จะป้อนเธอยังไงเหมือนกันเธอเป็น Stand เออถ้าเธอกินเองได้เธอก็หยิบไปเลยแล้วกันต่อไปครับผมเป็น Stand ของ Speaker Man นะครับผมเป็น Speaker Man ร่างตัวเล็กนะผมเป็นรู้สึกว่าเป็นเป็นตัวเป็นตัวลูกน้องนั่นแหละครับไม่ใช่ตัวไททันนะครับผมก็รหัส หนึ่งสี่ศูนย์หกสามเจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์ ครับ คุณก็จะได้ Stand ของ Speaker Man มาครับผมเป็นไงเนี่ยเป็นหัวลำโพงแบบลำโพงเดียวอะนะครับโดดๆเลยหัวยาวมากเอาลองไปเดินเที่ยวดูนะใครอยากใส่ตามนะครับก็สามารถใส่รหัสตามได้เลยนะครับผมคุณก็จะมี Stand เอาไว้อวดเพื่อนใน Brookhaven ได้นะครับทุกคนนี่เป็นไงเดี๋ยวพาอ่า Speaker Man นะครับไปขี่รถกันหน่อยดีกว่านะครับมา อันไป ลุยหนึ่งสองสามอ่า <laughs> โอ้ยทุกคน โอ้ยเหมือนว่า Speaker Man เขาพยายามช่วยผมขับรถด้วยนะ เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวงอน เน น ต่อไปครับทุกคนเป็น Stand ของ ที วี Man ร่างอัปเกรดนะครับผมรหัส หนึ่งสามเก้าเก้าแปดห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสี่ ครับอ่าเพียงแค่นี้นะครับคุณก็มี Stand ของ ที วี Man นะครับ Titan ที วี Man ดิเอ่อ Titan ที วี Man ร่างอัปเกรดได้แล้วครับทุกคนเป็นไง เท่มากเนี่ยคือเอาไว้เดินตามเนี่ยจริงๆประโยชน์มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็คือเอาไว้เดินตามเอาไว้ข่มขู่นะครับเขาเรียกอะไรเอาไว้มีพวกเออแต่ไว้แบบคนที่จะมาปล้นบ้านเราเนี่ยรู้สึกกลัวนิดนึงเพราะว่าเรามี Stand ช่วยไง เออนี่บางทีมันอาจจะออกมาต่อสู้ให้เราก็เป็นได้ คนที่แต่งเป็นสไป <laughs> สไปเดอร์สาวเหรอ <laughs> สไปเดอร์แมนใส่กระโปรง เอียงว่ะ <laughs> แต่งตัวได้ปั่นมาก เออ Titan ที วี Man มาแล้วจ้าเป็นไงฮู้ฮู้ นี่นายนายเจอกับ Titan ที วี Man ฉันหน่อยนะจะวัดปะล่ะเป็นทหารเหรอฮะอ่ะและตัวต่อไปครับผมเป็นตัวที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากได้กันพอสมควรครับผมเป็น Stand ของฝั่งตัวร้ายกันบ้างผมฝั่ง Skibidi Toilet นะครับผมก็รหัส หนึ่งสามเจ็ดศูนย์สามหกสองเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ ครับอ่าเรียบร้อยครับคุณก็จะมี Stand เป็น Skibidi Toilet นะครับผมมาคุ้มครองปกป้องคุณนะครับเวลาคุณเกิดภัยอันตรายนะครับผม Stand หัวส้วมนะ <laughs> หนึ่งเดียวที่มีที่เห็นตอนนี้นะครับผมทุกคน <laughs> เป็นไง <laughs> แต่ผมว่ามันดูขัดแข้งขัดขาไงไม่รู้นะ <laughs> ใครที่อยากจะใส่ตามก็ลองเอาไปใส่ตามดูได้ครับผมบางทีอาจจะช่วยนะครับอาจจะช่วยคุณเล่นสนุกมากขึ้นนะครับก็ทั้งหมดนะผมมีเจ็ด Stand ครับผมถ้าเกิดว่าใครเจอ Stand อื่นๆอีกก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมกันได้นะครับอ่ะก็มีเจ็ด Stand ลองไปใส่กันดูนะครับผมชอบตัวไหนใส่ตัวนั้นนะครับผมเออเหมือนแบบเหมือนเหมือนเราอยู่ในเรื่องโจโจเลยนะครับทุกคนเออโจโจจะมี Stand ที่โหดๆเก่งๆใช่ไหมอันนี้ก็เป็น Stand ปั่นๆนิดนึงนะเออใส่ตามกันได้ครับอ่ะจริงๆก็ใส่ได้หลายตัวพร้อมๆกันนะผมซ้ายขวาหน้าหลังนะครับลองใส่ดูนะถ้ามันไม่ทับกันก็คือใส่ได้นะครับอ่ะเราอาจจะมีพรรคพวก Skibidi นะครับไปบุกเมือง ก็เป็นได้นะครับทุกคน โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชอบนะหรือว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ไอ้ต้าฟาร์มรักขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้าแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายจ้าเออล้มโอ้ยหนักหนัก stand โอ้ยเซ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 ไม่นะ <laughs> stand มันตัวหนักเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยเหมือนเหมือนเหมือนมีผีมาขี่หลังทุกคนโอ้ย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 เซเซเซโอ้ยไปก่อนแล้วทุกคน